นู
พา
พา ม
มู
ู
เองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หน้าคุณจังเคยออกทีวีใช่ไหมครับเคยครับผมแล้วก็เดี๋ยว
ออกตู้เย็นก็ออกนะคะ แอร์ก็ออกเหมือนกันพัดลมออก
ใช่ครับ เหลืออย่างเดียวไม่กล้าออกไปออกไมโครเวฟนะฮะ
ร้อน
มันร้อนนะฮะเออพี่ภากุ้งครับ
ก็ พี่ภาคกุ้ง
สวัสดีครับสวัสดีคุณผมช่วงนี้อากาศก็ฝนตกนะก็ระวังกันด้วยนะเออ
ไม่รู้ว่าพี่เขาดูแล้วเขาจะดีใจหรือว่าจะยังไงดี
ผมภากุ้งพุงก้าครับอะโยโย อันหนึ่งได้ไหมพี่เมื่อวานฮามาก
อ่ะ ว่ามา ยังไงคะ
ไป ได้เข้าช่องสามมารีนนท์ครั้งแรกแล้วก็เจอแบบอุ๊ยพี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราก็ใส่แว่นเนาะสักพักเขาก็เฮ้ยพี่
อ่า อ่า
พี่พากุ้งพี่พากุ้งพี่พากุ้งเราไม่ได้เจอกันนานเลยอุ๊ยเราอายเลยว่าเราทักนายไปเต็มที่เลยแต่มึงไม่ใช่พากุ้ง <laughs> ไม่ถามว่าเป็นผ้ากุ้งก็เป็นใครรู้ไหม
เป็นใครครับ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอ่ะ
เราจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมมึง
โอ้ยตอนนี้จะทะลุไปสองสามร้อยแล้วคนที่เข้ามาก็คือคนสายมูเหมือนกัน
โอ้ ใช่คนสายบุญจริงๆเห็นด่าอย่างนี้นะคะ
อ่า
ดูแบบว่าไม่เป็นทางการดูแบบไม่เรียบร้อยดูอะไรอย่างเงี้ย
ถูกแล้วครับคุณดู
ใช่จริงๆก็ดูถูกแล้ว
แต่คุณดูถูกในลุคนะฮะแต่ว่าถ้ามาเข้าข้างในจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบไหว้พระ
ใช่
วันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นวันดีศรีมหามงคลอย่างยิ่งพี่หญิง
เพราะอะไรครับ
อ่าเรามีแจกด้วยกันถึง
อืม สามรางวัลสามรางวัล
สามรางวัลนะครับต้องบอกว่ารางวัลที่เราแจกนี่คือไม่ธรรมดานะฮะ ไปมูแล้วไปรับมากับมือแล้วก็ส่งต่อให้กับมือครับอื
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
มมีที่จะให้นะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือนี่
มี
โปสเตอร์
พร้อมกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะผ้ายันปะ
ผ้ายันฮะ
ผ้ายันเป็นผ้าอย่างนี้ขนาดขนาดอะไรครับ ขนาด
ขนาด เอ สาม นะฮะ
ว้าวพูดถูกด้วย เอสาม
<laughs> เมื่อกี้ก็งงไม่รู้จะสองหรือสามแต่จำได้ว่าสามแล้วกันอ่ะ
อืม ก็คือเป็นผ้ายันขนาด เอ สามนะคะ
นี่มีสีฟ้าด้วยนะครับผม
แล้วก็เป็นเหมือนเป็น เอ่อผ้ายันเหมือนกันแต่เป็นกระดาษ อันนี้ขนาดเป็นโปสเตอร์ใช่ขนาดเอ
เป็นโปสเตอร์เนาะ ขนาด
สอง
เอ เอ
A สอง A ได้ไหม
ได้ครับผม
เอ เอ ก็รอด
เออ เอ ก็ได้
อืมไม่พอไม่พออ่ามีมีจี้องค์ท้าวเวสสุวรรณ
มีอะไรอีกพี่หญิง ใช่ครับผม
จากเพจเติมดวงนะคะ
โอ้โหสนับสนุนนะฮะ
มอบให้มอบให้ แล้วก็ยังมี
สติกเกอร์นะฮะหลวงพ่อช้างนะฮะและที่เห็นเอ่อที่เราแรปซองชมพูนะฮะนั่นก็คือพระผงพิมพ์เล็กนะฮะจาก
ใช่
มือท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อช้างนั่นเองนะครับผม
ไม่พอค่ะ ยังไม่จบ ยังมีแผ่นทอง
อ๋อ
แผ่นทองจากเพจเติมดวงพร้อมพระคาถา
เออแผ่นทองเป็นลายอะไรนะครับพี่หญิง
เออ เป็นลายองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ สามารถพกใส่โทรศัพท์ด้านหลังโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้เช่นกัน ดีเหมือนกัน
แล้วที่แจกเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะครับทุกชิ้นนี้คือผ่านพิธี
บวงสรวงปลุกเสก
ปลุกเสกมาแล้วโอ้โห
ใช่ ต่อหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ ณ ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีเลย
โอ้โหครับ
ใครที่แบบว่าเคยไปกราบท่านก็จะรู้ดีถึงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของท่านอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยไปเนี่ย
ใช่
ก็ ก็อยากจะเชิญชวนให้ไป หรือถ้า
ถ้ามีโอกาสก็ไปไหว้ท่านนะแล้วก็ไปขอพรรับรองว่าได้แน่นอนเพราะว่า
ใช่ ใช่ ใช่
เอาตามตามความเชื่อเลยผมมาได้มาเลย
ใช่
ได้จริงๆ
คุณได้เยอะด้วยดิ
โอ้โห
ตั้งแต่แบบไปขอมาจริงๆ
สาธุจริงๆใช่ครับ เดือนนี้ ก็มีสิ่งดีๆ ต่ออีกพี่หญิง
คุณมีกิจกรรมอะไร
มีพิธีนะฮะปลุกเครื่องรางของเครื่องเครื่องรางของขลังนะฮะวัตถุมงคล
อ่าฮะ อ่า
อาบน้ำมนต์ไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวดึงสิ่งดีๆเข้ามาในตัวและใช้ชีวิตแล่นต่อโอ้โห
อ่า สุดยอด ที่ไหน ที่ไหน
ที่อาสมปู่ฤาษีมหาฤาษีนั่นเองนะครับ
ก็ได้ สร้างมงคลทางใจ สภาวะจิตที่ดีที่สุดคือจิตที่บริสุทธิ์และกายที่สะอาดนะครับ น้ำมนต์ได้นะครับ ท่านที่มีวัตถุมงคล แก้วแหวนนาฬิกาสร้อยคอแว่นตา ปากกาที่เราจะต้องเซ็นเช็คเงินล้านเงินร้อยล้าน เตรียมเอาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวทางอาจารย์เนี่ยจะมีถุงพลาสติกให้ ใส่เลยนะครับ เอาวัตถุมงคลที่เราติดตัวมาเนี่ยใส่เรามีพลังลบกับแก้วแหวนนาฬิกาสร้อยคอ หรือจะเป็นอะไรต่างๆที่มันมีพลังลบ มันบรรจุพลังลบของเราไว้นะครับ วันนี้เราจะเอาของเหล่านี้มาสวดมนต์มาล้างพลังลบ และเสริมประจุที่เป็นพลังบวก เสริมมงคลอันเป็นพลังบวกเข้าไป
ญสวมจิตข้าพระพุทธเจ้าจะประกาศองค์การในนามท่านอาจารย์ชวิตชื่นเจริญ คุณแม่ทิพย์ชื่นเจริญเดชาและทุกท่านอยู่ในมงคลพิธีขออัญชลีน้อมนำไตรทวารนมัสการอยู่บนบาทบรมนาถพุทธวงศ์พระราชสงฆ์สาวกพระไตรปิฎกธรรมคัมภีร์พระชินสีสัพพัญญูบรมครูบริสุทธิ์ในหมู่มนุษย์เทวาหนึ่งความของข้าพระเจ้าทุกท่านอยู่ณสถานที่นี้มีแต่ความสุข สวัสดีตลอดกาลนานขอเดชาพินิหารแห่งบุญสัพพราชไหลรังอาเกิดมาเรธรารอบที่จงสถิตประสิทธิคุณสุนทรพิลมสางเศร้า จงบังเกิดมีแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดกาล นาน เทอญ
ครั้งแรกเลยที่อาจารย์มุ้ยจัดผมไปมาแล้วนี่คือจาก
ครั้งแรก อ่าฮะ
อ่าโดยตรงนะฮะ
อ่าฮะ
ประประสบการณ์ตรงก็คือเราแบบตอนนั้นเอ๊ะทำอะไรก็เหมือนจะแบบเหมือนจะได้จะได้ไม่ได้สักทีจะได้จะได้ไม่ได้สักทีพอไปร่วมพิธีนี้นะฮะไปอาบน้ำมนต์นะฮะเพื่อล้างสิ่งเสนียดจันไรที่มีอยู่นะฮะออกไปให้หมดทั้งนี้หล่อไหมล่ะ
อ่า อื
นี่
ม
ครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใช่ใช่คือกิจกรรมครั้งนี้ค่ะอาจารย์มุ้ยเนี่ยบอกมาว่าต้องการจัดเพื่อที่จะให้ร่วมบุญกัน
ใช่
แล้วก็จะไปมอบให้กับโรงเรียนที่ต่างจังหวัดเพื่อเป็นการช่วยเหลือการศึกษาอะไรเงี้ยดังนั้นก็คือจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยอยากให้ไปร่วมบุญกันเยอะๆ
ถูกต้องครับผม โอ้ ยมีคนสาธุด้วยสาธุครับสาธุครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเพจดนูพามูเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆพาไปมูถ้าใครมามูกับเราได้หรือพาเราไปมูได้ก็บอกเราด้วย
สาธุค่ะ ติดต่อมาได้เลยยินดีก็สำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะฝากรายการดนูพามูเนาะซึ่งก็จะมีทั้งทางเพจดนูพามูแล้วก็ทาง
นายดะ Official
ทาง YouTube นะคะ
อ่าคือง่ายๆอ่ะทุกอย่าง
อีกอีกไม่นานจะมีอีกไม่นานใช่อีกไม่นานจะมีอะไร
มีอะไรไอรายการอะไรนะที่
มีเพลง
อ๋อ โอ้ยมีคือง่ายๆอ่ะมาที่เนี่ยช่องเดียวมีให้ทุกอย่างเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ถ้ายังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง
นายดะ Official ทาง YouTube
ไว้ด้วยละกัน ค่ะแล้วเราวันนี้เราก็
ไปก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะอวยพรให้ทุกคนโชคดีขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณบันดาลโชคทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
ครับขอให้มั่งมีสีสุขมั่งคั่งมั่นคงเฮงเฮงรวยรวยคร
สัวัสดีค่ะอุ้ยเราต้องทำท่าไหม
บ อ๋อ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรายการพวกเรานะฮะพบกันใหม่กับเราสองคนได้เกือบทุกอาทิตย์แล้วกัน
ได้
<laughs> ที่ในรายการดน
ดนูู
พา
พา ม
มู ครับผมสวัสดีบ๊ายบาย
ู สวัสดีค่ะ